DaliStory ทำโน่นทำนี่ไปเรื่อยๆ Everything Jingle Bell จ้า วันนี้จะมาชวนเพื่อนๆทำเค้กช็อกโกแลตไร้แป้งกัน สูตรนี้ช็อกโกแลตเข้มข้น แต่จะออกรสชาติขมๆเล็กน้อย ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบรสหวาน ก็เพิ่มในส่วนของน้ำตาลเข้าไปนะ แต่ว่าเค้กช็อกโกแลตสูตรนี้ไม่อ้วนเท่าเค้กช็อกโกแลตทั่วไปแน่นอน มาเตรียมส่วนผสมกันเลย ส่วนผสมก็มีดาร์กช็อกโกแลต เนยเค็ม ไข่แดง ไข่ขาว แล้วก็น้ำตาลทรายจ้า ส่วนผสมพร้อมแล้ว ก็ลงมือทำกันได้เลย เริ่มจากการนำดาร์กช็อกโกแลตมาผสมกับเนยเค็ม จากนั้นนำไปละลายในไมโครเวฟประมาณ สิบ วินาที หรือถ้าเผื่อเพื่อนๆถนัดการนำไปตุ๋นบนน้ำอุ่นก็ได้นะ จากนั้นนำช็อกโกแลตมาคนให้ละลายจนขึ้นเงา ตั้งพักเอาไว้ก่อนเมื่อช็อกโกแลตเริ่มอุ่นลงแล้ว ก็นำไปผสมกับไข่แดงได้เลย คนผสมให้เข้ากัน สาเหตุที่ต้องรอให้ช็อกโกแลตอุ่นก่อน เพราะว่าถ้าเกิดว่านำช็อกโกแลตที่ยังร้อนอยู่ไปผสมกับไข่แดง ไข่แดงอาจจะสุกได้นะ เมื่อคนส่วนผสมของช็อกโกแลตกับไข่แดงเข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ตั้งพักเอาไว้ก่อน ต่อมาในส่วนของไข่ขาว เริ่มจากการนำไข่ขาวเทใส่ชามผสม จากนั้นตีให้ขึ้นฟองหยาบๆ บีบมะนาวหรือใส่ครีมออฟทาท่าลงไปเล็กน้อย เพื่อช่วยให้ไข่ขาวตั้งยอดได้ง่ายขึ้น ทยอยใส่น้ำตาลทรายลงไป และตีจนไข่ขาวตั้งยอดอ่อนจ้า ไข่ขาวที่ได้ที่จะมีลักษณะตามในคลิปนะจ๊ะ ทยอยใส่ส่วนของไข่ขาวลงไปผสมกับส่วนของช็อกโกแลต ตะล่อมเบาๆ อย่าคนแรงเกินไปนะจ๊ะ เมื่อผสมส่วนต่างๆเข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ตักใส่พิมพ์ที่เตรียมกันไว้ได้เลยจ้า ตักขนมใส่พิมพ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นำเข้าอบได้เลย การอบในครั้งนี้ใช้ไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาเป็นเวลา ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีนะ เค้กช็อกโกแลตไร้แป้งของเราเสร็จแล้ว หน้าตาน่าทานทีเดียวเลย เพื่อเพิ่มความสวยงามเรามาตกแต่งหน้าขนมด้วยน้ำตาลไอซิ่งกันซะหน่อย โรยลงไปเลยจ้า แค่นี้หน้าขนมเราก็สวยงามขึ้นมาทันที ถึงเวลาชิมกันแล้ว มาดูกันเลย ว่าเนื้อเค้กจะเป็นอย่างไรบ้าง ว้าว Enjoy eating จ้า มีความสุขกับการกินเค้กช็อกโกแลตไร้แป้งกันนะ ไม่ยากเลยใช่ไหม ลองทำกันดูนะ คลิปนี้ไปก่อนละ บ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ